ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ กับช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากับบ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อกับบ่มีตัวอย่างใหม่เบิ่ง ครับ กับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สี่แปดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับประจำพามาติดตามลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษครับ ครับบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่นะครับ เน้นที่สาม ครับชุดวินนะพี่น้อง สองสามสี่ หกเจ็ดแปดนะครับ ครับส่วนปูจับคู่นะพี่น้อง สามหก สามเจ็ด สามแปด เก่าโบมีที่พี่น้องเนาะแต่ว่าปูจับคู่มามีเก่าแล้วนะครับเด้อ ครับชุดวินโบมีเก่านะครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ครับหลักสาม สามหกสามเจ็ดสามแปด ครับหลักสี่ สี่หก สี่เก้านะครับตัวเน้นพี่น้อง ยังมีตัวกันดิพี่น้อง <laughs> ตัวกันอีก ครับตัวกันสามห้าสามสามพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สาม ครับชุดวิ่งกับสอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ แต่ว่าจับคู่กับสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เน้นสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หก สี่ เก้านะครับเนาะตัวเน้นเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวกันนะครับเด้อสาม ห้า สาม สามนะครับเนาะ ครับแถมคอเออพอนคอยเข่าคอยแตก นะครับที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ ทางช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel น้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม